สวัสดีค่ะ วันนี้ครูสังคมน่ารักพามาสร้างห้องเรียนด้วย Google Classroom ค่ะ อันดับแรกเลยค่ะ เข้าไปที่ Google จากนั้นไปที่จุดเก้าจุดค่ะ เข้าไปที่ Classroom ค่ะ นี่เป็นตัวอย่างหน้า Classroom ของครูนะคะ ซึ่งใน Classroom ก็จะมีทั้งที่ครูใช้เรียน และก็ที่ครูใช้สอนนะคะ จากนั้นเราจะมาสร้างชั้นเรียนกันนะคะ โดยเข้าไปที่เครื่องหมายบวก และคลิกไปที่คำว่าสร้างชั้นเรียนค่ะ ติ๊กถูกที่ช่องฉันอ่านและเข้าใจและกดตกลงค่ะ จากนั้นใส่ชื่อชั้นเรียนได้เลยค่ะ ให้คุณครูใส่ชื่อชั้นเรียน ในที่นี้ครูใช้เป็นหน้าที่พลเมือง เพิ่มเติม มสามทับหนึ่ง ต่อไปค่ะ ให้ใส่ห้อง แล้วก็กดที่สร้างได้เลยค่ะ รอแป๊บหนึ่งค่ะ มาแล้วค่ะ ห้องเรียนหน้าที่พลเมืองเพิ่มเติมมสามทับหนึ่ง ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ในส่วนตรงนี้คือรหัสที่จะแจกให้กับน้องๆนะคะ ได้เข้าไปเรียน แต่ว่าสามารถที่จะคัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เลยค่ะ เราก็ copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ คลิกครั้งเดียวค่ะ หลังจากนั้นให้คุณครูเอาไปใส่ที่ Facebook หรือไปใส่ในแชทหรือ ไลน์ นะคะ เพื่อที่จะเชิญน้องๆเข้าห้องเรียนค่ะ ในหน้าแรกหรือหน้า stream นี้นะคะ ก็จะให้คุณครูประกาศบางสิ่งในชั้นเรียนได้ หรือสามารถที่จะสื่อสารกับนักเรียนในชั้นที่นี่เลยก็ได้นะคะ ต่อไปไปดูอีกหน้าหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นหน้างานของชั้นเรียนค่ะ คุณครูสามารถมอบหมายงานให้นักเรียนในชั้นได้ที่นี่ค่ะ หน้าต่อไปเป็นผู้คนค่ะ ตอนนี้เรายังไม่ได้เชิญน้องๆเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นในหน้าผู้คนก็ยังไม่มีนักเรียนค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการสร้างห้องเรียน Google Classroom และในคลิปต่อไปครูจะพาไปสร้างกิจกรรมในห้องเรียน Classroom อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องครูสังคมน่ารักค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน และพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ